คุณไพรัตน์สามารถนะครับ คุณไพรัตน์เนี่ยก็เป็น วิศวกรนะครับ ของบริษัท OEG
จีค่ะ
นะครับแล้วก็ประจำที่
พี่จีค่ะอวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว
โครงการโรงไฟฟ้าของสหโคเจนชลบุรี
ผู้ใหญ่ในโต๊ะนี้อวยพร
ผู้ใหญ่นะไม่ใช่กำนัน
นะครับ ก็หน้าที่การงานคุณไพรัตน์ก็ดูแลทางด้าน
อะไรนะ อวยพรเหรอ
พอเหรอ
ประสิทธิภาพนะครับของโรงไฟฟ้านะครับถือว่าจะสำคัญทีเดียวนะครับ
ขอให้ทั้งคู่
ก็ด้วยพื้นฐานการศึกษาแล้วก็
มีความรักที่ยั่งยืน
ความรู้ในงานเนี่ยนะครับก็
สุขสดชื่นตลอดวันตลอดคืน
ผม มีความมั่นใจนะว่านุ้ยคงอุ่นใจได้นะครับไพรัตน์เนี่ยคงพาครอบครัวนะครับ
แล้วก็รวยไม่เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ทำไมเสียงหลอกกว่าปกติ
สู่ ความสำเร็จนะครับมี
พี่สวไม่ได้มา
ครอบครัวที่มั่นคงแข็งแรงนะครับ
พี่สวไม่ได้มา
แล้วก็
เจอพี่สวปะ
ในฐานะที่มาวันนี้เนี่ยเป็น
พี่เหรอ พี่มาก่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวอ่ะ
หัวหน้างาน ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็
นี่ล้อเล่นมาตอน 6:30
ถือว่ามาเป็นพี่ชาย นะครับมาให้คำแนะนำน้องๆแล้วกันนะครับทั้งเอ็กซ์แล้วก็ทั้งนุ้ยนะครับ
เออใช่ใช่ใช่
การใช้ชีวิตคู่เนี่ย เมื่อกี้ผมได้มีโอกาสดู presentation
ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความสุขมากๆนะคะเราจะก้มไปไหนอะคะอย่าก้มมาก
รู้สึกว่ามันมีความสุขนะครับแล้วก็
ไม่ใช่ไม่หลุดไม่หลุดเฟรม
ผมเชื่อว่ามอง
อ๋อเหรอ
ไม่หลุดเฟรม
มาสัก2 ปี
ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความสุขมากนะคะแล้วก็มีลูก
คงมีมุมมองที่เป็นบวกนะครับทีเดียว แล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยเราใช้ชีวิตคู่เนี่ย
หลานเต็มประเทศไทย โอเคเนาะแค่นี้พอ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
มุมมองที่เป็นบวกอาจจะเริ่มกลับบ้าง
เต็มประเทศไทย
ต้องระมัดระวังนะครับขอให้มองเชิงบวกต่อไปนะครับอันที่สองเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวสำหรับเจ้าบ่าว
พี่จิครับขอจานหน่อยพี่ นะ ขอจานหน่อยพี่ ขอบคุณมาก
ไพรัตต้องมีความซื่อสัตย์นะครับต่อเจ้าสาว
จิ้ม ใครเป็นแฟนผมนี่
รับปากเปล่า โอเคนะครับเป็นพยานนะครับ
ตายพี่
ต้องซื่อสัตย์นะ
อ้วนตายแล้วอ้วนตาย
นี่สำคัญมาก นะครับ